สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิว P Foden นะครับผม ร่างใหม่เลยอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะ วันนี้เลยนะนี่นะครับ P Foden ร่างนี้เลยนะครับ นะก็สไตล์ก็ box to box นะ ก็เลี้ยงบอลก็ดีนะครับดูเลย วิ่งก็เร็วนะครับใช้ได้อยู่นะ มี skill double touch นะครับปกตินะครับสำหรับ P Foden นะครับ แล้วก็มีเควินเดอบรอยนะอันที่เราเราอันที่เราดิพูดเลยเนี่ยอันที่เราอะ แลกมานะ ห้าดาวนะครับตัวนี้นะตัวแรก อันนี้คือยังไม่เต็มนะบอกเลย finishing ยังไม่ดีนะตัวเอ้ย finishing เจ็ดสิบเก้านะยังไม่เต็ม ความโค้งก็แปดสิบแปดนะครับยังได้อยู่อันนี้ยังไม่เต็มนะอัพยังไม่เต็มนะครับวิ่งเร็วนะครับเท้าหนักนะเก้าสิบ เควินเดอบรอยแล้วก็มีโอเดกาดนะครับตัวนี้นะ เปิดการ์ดเขียวมา ขอย้ายขิงแล้วกัน นะครับตรงนี้แล้วกันเห็นไหม โอเดกาดนะ เราจะเอามายืนคู่กับ P Foden เราไม่จะเอาคู่กับฟิลอะไรวะเควินเดอบรอยให้เอาเควินเดอบรอยเลยวะ เอาเควินเดอบรอยดีกว่า แล้วก็ได้ปะเนี่ยไม่ได้วะ ดี เอ็ม เอฟ ไม่ได้ โอเคนะผมจะรีวิวตัวนี้นะครับ P Foden นะตัวนี้ นี่เลย เก้าสิบเจ็ดนะตันแค่เก้าสิบเจ็ดนะครับตำแหน่งก็จะมีอ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ เล่นปีกอะปีกซ้ายได้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปลุยกันในเกมนะครับผมเราไปดูกันเลย
Parecía una batalla campal horas antes del partido.
มาครับผมตัด มาในเกมละ
Muestra de cuánto les importa a estos aficionados
เราเราจะมารีวิวฟิล โฟเดนนะเฮ้ยเราต้องเอาเป็นปีกหรือเปล่า
el resultado de este encuentro
วะ ฟิลโฟเดน
y de cuánto aprecian y valoran este magnífico deporte.
ใช่แหละเขาต้องเอาไปเล่นปีกนะ เดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นปีกนะ
La expectación crece, los decibelios van en aumento desde las gradas.
ฟิลโฟ เดน ไปดี ดาวินนูนเยส
Así es como se vive el fútbol en esta parte del mundo.
ไปมา เดมเบเล่อ่าฟิลโฟเดนขึ้นมาแล้ว ยังไง
Venga, la acción continúa de nuevo. Avanza con decisión
เปิดเปิด
y la juega hacia la izquierda.
มง เกิน มา เราจะไปเปลี่ยนกันนะครับ
La pelota salió y es saque lateral.
P Foden เล่นปีกซ้ายนะครับ นี่เลย เก้าเจ็ด แล้วก็เอา นี่ไง โอเคประมาณนี้แล้วกัน มาครับผม ไปดิ เม สซี่ครับ
La controla Messi.
ไปแล้ว ไปแล้ว
El balón le llega.
ไปแล้วครับผม ฟิลโฟเดน
Es una gran ocasión.
ซัดนี่ไง ฟิลโฟเดนครับผม นับหนึ่งและ
Manchester United.
หนึ่งเม็ดเลย ยิงแรงอยู่นะ ฟิลโฟเดน ดูดิ ไปแล้วเราก็ซัด โป้ง
Cuando un portero ve venir semejante bólido, lo único que puede hacer es ver cómo entra.
Colocó el cuerpo a la perfección y enganchó la pelota de lleno.
สิบสองนาทีนะ
¡Qué disparo!
คลิปนี้อาจจะยาวนะครับผมอาจจะไม่ได้ตัดนะ ตัดแค่บางช่วงแหละ
El Manchester United ha empezado justo como soñaba y se pone por delante.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ไง โอ้โห ไปดิ
Busca un buen desmarque.
เมสซี่ เมสซี่ เมส ซี่เมสซี่
Buen robo de balón y contragolpe.
ไปดิ
Parece que sale de esa.
เมสซี่ เม สซี่ ส่งมาครับ ฟิลโฟเดน โอ้โห ผมลากไม่ตรง น่าจะหายแล้วเมื่อกี้
Inexplicable.
Esta jugada, esta jugada define lo que es un buen contragolpe. La tenía muy bien estudiada.
สิบหกนาที มันช้าจังวะ คลิปนี้จะยาวสิบนาทีอะ มาดิ ตัดมาใครวะ ปั๊บ แตะไปหนึ่งที ไปดิ
Trata de colarla entre la defensa.
เปิดโคดีอ่ะ ฟิลโฟเดน
Y la recibe de buena gana.
ไปแล้วครับผมฟิลโฟเดนมา เตรียมบอลด้วยความเร็วต่ำ ไปแล้ว
¡Qué forma de irse!
ไปแล้ว ซัด โอ้โห เตะขวามันได้เหรอวะ
Yo creo que lo más decepcionante es que han gozado de muchas ocasiones.
ลืมไปเนาะ เขาเตะ ซ้ายนะครับ ฟิลโฟเดน
Tienen que aprovecharlas mucho mejor.
ก็นะครับผมก็ช่องใหม่ผมนะ ฝากติดตามด้วยนะครับผม
¡Qué calidad!
เฮ้ย นานเกินไปปะ เอาดักบอล ได้ไปดิ
Este es un claro ejemplo de lo que no hay que hacer cuando se juega la contra.
ดิเคไร มาที่ นูนเยสมา ที่โฟเดนครับผม
Exactamente esto es lo que no hay que hacer. No es el tipo de ocasión que uno quiere desaprovechar.
โฟเดนขออนุญาต ซัด โอ้โห ไม่ได้ซัดอีกแล้ว ผมน่าจะปั่นเนาะ ไซก้อยได้ปะ โฟเดนอะ ถ้าผมปั่นอะ อืม มีโอกาสนะ แต่ผมโง่ไง ผมเล่นโง่จัด
Un pase en busca de opciones, en busca de desmarques.
ฟิลโฟเดนครับผมเลี้ยงหลบมา โอ้โห
Consigue meter el pie. Tiene un buen juego de piernas, pero esta vez no le ha servido de mucho.
นี่ไงจิ้มบอลแทง แทง ไม่ยิงอ่ะ จะให้โฟเดนยิงครับผม
Intenta deslizar a través de la defensa.
เรามา รีวิวโฟเดนนะ สัตว์ โอ้โห ชนคาน เกิน อืม อืม เสียงดังฟังชัดเลยครับเมื่อกี้นะ โคตรเสียงดังอ่ะ เควินเดอะบอย เฮ้ย โฟเดน โฟเดนหายไปไหนวะ
Pases precisos
นี่ไง โฟเดน
y firmes.
โฟเดนมา
La ha dirigido.
โฟเดน ปั่นโค้งใส่ก้อยมาเยโด
¡Ahí va
นี่ไง ฟิลโฟเดนนับสองครับผม ยิงคนเดียวสองเม็ดแล้ว ดูดิ ปั๊บ
Amplían la diferencia a dos goles.
ใส่ก้อยปะ นี่ไง ใส่ก้อยจริงด้วย
Tenía toda la portería a su disposición para rematar Y no falló, claro.
Gran finalización, ¿eh? Todo gracias a sus inteligentes movimientos. Está claro que lleva tiempo entrenándolo, ¿eh?
ฟิลโฟเดนแล้วปิด มาจิ้มมา
Eso es evidente. Sabía perfectamente dónde quería poner la pelota y dónde estaba todo el mundo.
มาเชียว ผมอยากได้กอง หลังเอ้ยไม่ใช่ดิอยากได้แบ็กซ้ายแบ็กขวาใหม่
Solo ha tenido que apretar el gatillo.
ทีมผมอะ เด็กไลครับผมแทงให้นูนเยสอ่านูนเยสไม่ได้อีก
El Manchester United ya tiene un colchón de dos tantos.
กองหน้าใหม่ด้วยครับ ตามนั้นแหละ สองตัวสามตัว
Ahora nos encontramos con un partido muy diferente, con un equipo que lleva una cómoda ventaja.
อยากได้อะไรวะ ซาร่า ซอนอะไรเงี้ย
Balón para arriba. Se
โอ้โหจบครึ่งแรกครับผมต่อกันเลย
primera mitad del
Base defender la renta de dos tantos que han conseguido.
มาผมต่อครึ่งที่ สองครับมาเคลียร์กัน
Pero sea como sea, tendrán que apostar por ello al cien por cien.
เลย หนึ่งทีไปดิไปดิ
Ya lo saben, resultado actual dos a cero.
ไปดิ ฟิลโฟเดน เราถึงด้วยปะไป ดิ
La pelota vuelve a rodar.
ดูครับผมคล่องตัวจัดตัดมาครับผมเห็นปะคล่องตัวแล้วก็ซัดนี่ไงโอ้โหตรงตัวไปหน่อยอืมยิงโคตรแรงอ่ะแต่มันตรงผมยิงตรงไปหน่อยนะแทงมาครับผมมาเชลมาที่ใครเนี่ยนุนเยส
Ese balón no va a llegar a su destino.
ตัดมา
La defensa debe replegarse.
ไปแล้วจ้า
Juega hacia la banda derecha.
เฮ้บ แทงไปดีแทงไปดีฟิลโฟเด น
No ha sido lo bastante decisivo, ¿eh? Y dudo que vayan a gozar de muchas más ocasiones como esa.
ตัดมาครับ ผมเลี้ยงตัดมาโอ้ โหว่าจะซัดไกลสักหน่อย
Más les vale aprovecharlas.
อายุยังน้อยอยู่นะ
La recibe en buena posición.
โฟเดนนะครับ แต่ก็เป็นพี่ผมอะใช่ปะวะ
Parece un buen balón.
แทง
¡Qué buena intercepción!
แทง แทงแทง
Martin Odegaard
แทง
decide jugar por la izquierda.
ฟิลโฟเดนคือ
Consigue salir.
ปั่นโค้งๆโอ้โหเขาลืมเขาไม่ได้ถนัดขวาเนาะ
De nuevo el portero salvando los muebles.
หรือเปล่าวะหรือเขาถนัดขวาวะแล้วคิดเองดักบอลไม่ติดอีก
Balón por esa banda.
โอ้โหเปิดมาสวยจัด
Bien jugado, muy bien. Siempre es útil tener a jugadores que la empiezan ahí.
นับ สองนะโฟเดนนะบอกเลยโคตรสุดตารางเนี่ยอัปเดตใหม่ด้วยดีประเด็น
La recibe.
จิ้ม
¡Atención!
แทงแทง
Buena defensa ahora, ¿eh?
แทง
De espaldas a portería es totalmente inofensivo.
ไปดิฟิลโฟเดนฟิลโฟเดนขออนุญาตซัดนี่ไงโอ้เต็มโอ้โหตรงตัวอีกแล้วผมเล่นอะไรวะเนี่ยมัน แปลกจัดมา
¡Qué bien la ha peleado!
ยิงตรงนั้นไม่ได้ก็มายิงตรงนี้ละ
Pelota.
กันโอ้โหเควินเดเอ้ยนี่ไงใครวะโอเดการ์ดนับสามนับหนึ่งนะครับผมโอเดการ์ดนะ
Y como si nada, de vuelta a las andadas, haciendo lo mejor que sabe.
ฮู้ ดูดิ ปัง ยิงไปแล้วไม่ได้ก็ซัดปัง
Siempre fue el más listo de la clase.
ดูเบ ล่หรือเปล่า ครับ
Vaya error tan grosero, ¿eh? Ahora eso sí, hay que estar ahí muy ágil y muy atento para llegar a esa pelota.
ได้ อยู่ แอสซิสปะเนี่ยแอสซิสแอสซิสไม่ใช่ดิแอสซิสฟิโฟเดนปะเมื่อ
El control es total y absoluto.
กี้ไม่รู้พูดเล่น จิ้มบอลแทง
Pase por detrás de la defensa.
แทงไปแล้วครับผมดาวิดดูเยสขออนุญาตให้เมสซี่เล่นปะอยากให้เมสซี่เล่นวะ
Solo le queda el portero.
เมสซี่เล่นให้เมสซี่เล่นหน่อย
Puede intentarlo.
ปั่นโค้งๆโอ้โห ดักบอลครับ ผม
Vuelca hacia la derecha.
ตัดมา ตัดมา
Intenta colarla. Muy buen juego de pies.
ฟิลโฟเดนคือตัดมาผม
Consigue salir.
ซัด โอ้โห ติดบล็อก
¡Dispara Foden!
ติดสกัดบล็อกสกัด แทงมาฟิลโฟเดน
Está mirando.
บังตีไงครับผมฟิลโฟเดนตัวเล็กนะแหวกซ้ายแหวกขวายิงนะครับผม ดูดิ เอาดีจัด นับสามนะฟิลโฟเดน สุดจริงร่างนี้
Este partido ya no tiene historia, pero parecen querer aún más.
ดูดูตัว เล็กๆอ่ะ มุดได้เฉยปัง
Una finalización de manual, de mucha inteligencia, gran colocación.
ห้า ศูนย์ป่ะ สี่ ศูนย์นะครับ
Sabía lo que tenía que hacer
แล้วก็โค้ดนี้สุดยอดเลย
y lo ha hecho.
โค้ดลิเวอร์พูล ฟิลโฟเดนครับผม ฟิลโฟเดน
Menuda puntería y menudo partidazo nos está dando el sol.
ซัดเต็มข้อครับผมโอ้โห ถ้าผมหักมาเฉียงๆอีกนิดนึงอ่ะ ก็คือเต็มข้อเต็ม
Para mí,
ยังไงเต็ม เท้า
está siendo el mejor del partido, ¿eh?
เข้าแน่นอนเลย
Infalible de cara a portería.
ดิปปิ้งช็อตนั่นนะ
Parece que jugaran contra un equipo de parvulitos.
มาที่เมสซี่ครับ มาที่เมสซี่ เมสซี่ยังไง ขออีกลูกนึงได้ปะห้าศูนย์เนี่ย มันไม่คู่กันนะนี่ ปัง เอาดักบอลเลย
Parece que sale de esa.
โอ้โห เกินเกิน
Manda un pase largo.
มาดี ดีเขียนลายคือ โอ้โห จบไปแหละ คิดว่า นะ
Buena presión. No le ha dado opción alguna.
เชี่ยจบ ก็ฟิลโฟเดนก็
Sonar el silbato.
โหดจัดนะครับ
El partido terminó.
ยิงไป เท่าไหร่วะสามเม็ดคนเดียวเลยนะ
Defensivamente fueron poesía.
อีกตัวนึงก็โอเดกาดนะครับผม
El marcaje excelente.
โอกาสยิงผมศูนย์นะบอทบอ
Los delanteros ayudaron en las coberturas.
ทนะ บอทโปรพิเออร์นะครับ โอเคนะครับสำหรับการรีวิวของฟิลโฟเดนก็จะประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากให้ผมรีวิวเอ่อตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะ นี่เลยนะ ก็อันนี้ช่องใหม่ผมนะ เนี่ย ใครอยากให้ผมรีวิวตัวไหนก็นี่เลยครับ รีวิว ไม่ใช่ดิ คอมเมนต์ใต้คลิปเลย ตัวผมมีแค่นี้นะ โอเค นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม